ในโลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อและตำนานพื้นบ้าน การย้ายบ้านหรือการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย มักเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น แต่สำหรับบางคน ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจนำพาพวกเขาไปสู่โลกที่ไม่รู้จักมาก่อน สำหรับสรรพเรื่องเล่าของเราในวันนี้ จะพาทุกท่านไปรับชมและรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักของค่ายทหารแห่งหนึ่งทางภาคอีสานโดยครอบครัวของเจ้าของเรื่องได้มีโอกาสย้ายไปอยู่บ้านพักหลังใหม่ แต่แล้วบ้านที่พวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ในครั้งนั้น มันกลับมีความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้ แล้วนำพาให้ทุกคนภายในบ้านต้องไปพบเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนให้ขนหัวลุก กับเรื่องที่มีชื่อว่า สุสานเด็กในค่ายทหาร ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไป และที่สำคัญขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะคะ โดยเรื่องราวทั้งหมดต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2545 ในตอนนั้นคุณหมิวยังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณพ่อของเธอประกอบอาชีพรับราชการทหาร ส่วนคุณแม่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัด ซึ่งครอบครัวของเธอจะอาศัยอยู่ที่บ้านพักข้าราชการในค่ายทหารของจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน ลักษณะบ้านพักที่ครอบครัวคุณหมิวอาศัยอยู่ จะดูคล้ายกับห้องแถว2ชั้น แต่บริเวณหลังบ้านจะมีพื้นที่ให้ใช้สอยค่อนข้างเยอะและบ้านของครอบครัวเธอจะอยู่ตรงกลาง โดยครอบครัวคุณหมิวจะอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยกันทั้งหมด4คน ที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว แล้วก็คุณหมิวนะคะ ในช่วงที่เกิดเรื่องเหมือนกับว่า เจ้าของบ้านพักหลังริมสุดที่อยู่ตรงข้าม เขาสอบเลื่อนขั้นได้ จึงทำให้มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ในโซนบ้านพักตามตำแหน่งที่เลื่อนขึ้นไป ซึ่งครอบครัวของคุณหมิวเองก็รู้จักมักคุ้นกับเจ้าของบ้านหลังนั้น เนื่องจากภรรยาเจ้าของบ้าน เธอเป็นพยาบาลที่ทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันกับคุณแม่ของคุณหมิว ส่วนลูกๆก็สนิทกันกับคุณหมิวและพี่สาว พอเล่นด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อพ่อคุณหมิวทราบว่าบ้านหลังนั้นจะมีการย้ายออกไป จึงได้เข้าไปติดต่อพูดคุยกับเจ้าของบ้าน เพื่อขอย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวต่อ หลังจากที่พ่อคุณหมิวทำเรื่องต่างๆเสร็จ พวกเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยความดีใจ คุณพ่อทำการซื้อปลามาลงบ่อหลังบ้าน และปลูกผักสวนครัวตามพื้นที่ที่เจ้าของเดิมปรับเอาไว้ พร้อมทั้งซ่อมแซมต่อเติมสวนของหลังบ้าน แล้วแม่ก็ใช้สวนนั้นทำเป็นห้องเย็บผ้า เนื่องจากคุณแม่คุณหมิวรับจ้างตัดชุดพยาบาลเป็นอาชีพเสริม ช่วงแรกๆที่คุณหมิวย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้น ยังไม่พบอะไรที่ผิดปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอกับพี่สาวมักจะเห็นบ่อยๆก็คือ มักมีผู้หญิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่สาว ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้าน แล้วถามหาป้าผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยแต่ละวันก็จะมากันไม่ซ้ำหน้า พอบอกว่าป้าแกย้ายไปแล้ว เขาก็มองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วถามที่อยู่ใหม่ของป้าคนนั้น ซึ่งเธอกับพี่สาวก็บอกทางให้อยู่เสมอ คุณหมิวบอกว่า ด้วยความที่แม่ของเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล ก็เลยต้องมีการเข้าเวรสามกะ บางทีเข้ากะบ่าย บางทีเข้ากะดึก ส่วนพ่อบางทีก็ไปรับจ้างเข้าเวรในค่าย บางทีก็ไปฝึกอยู่ที่ต่างจังหวัด ทำให้เธอกับพี่สาวต้องอยู่ด้วยกันสองคนบ่อยๆ ซึ่งพวกเธอก็ชินกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เนื่องจากมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่พวกเธอเป็นเด็ก หลังจากย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ได้เกือบปี ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆให้พวกเธอเห็น คือพวกคุณหมิวกับพี่สาว มักจะเห็นอะไรแวบๆผ่านหางตาบ้าง หรือส่วนต่างๆตามตัวบ้านบ้าง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่เธอกับพี่สาวเลิกเรียนกลับมา และแยกย้ายกันไปทำงานบ้าน ซึ่งเราต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคุณหมิวกับพี่สาวมักจะเข้าบ้านกันทางหลังบ้าน ส่วนหน้าบ้านก็จะปิดเอาไว้ และหน้าต่างหน้าบ้านก็จะปิดไว้ไม่ให้ลงก่อน เผื่อว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ กลับมาตอนกลางดึกก็จะมาเรียกตรงหน้าต่างให้พวกเธอลงมาเปิดประตูให้ ตอนนั้นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆ หลังจากที่พวกเธอเข้ามาภายในบ้าน ก็จะเปิดไฟแค่เฉพาะโซนหลังบ้านที่คุณพ่อต่อเติมเอาไว้ โดยคุณหมิวบอกว่า หลอดไฟในสมัยนั้น ส่วนใหญ่มันจะเป็นหลอดฮาโลเจน ที่จะให้แสงสีส้มๆ และภาพทุกอย่างที่เห็นก็จะเจือจางลงไปตามแสงไฟ คุณหมิวยืนกวาดบ้านอยู่หลังบ้านที่ต่อเติมออกมา โดยที่ในบ้านตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดไฟ และแสงสว่างก็ส่องไปถึงแค่ประมาณตรงกลางบ้าน ซึ่งมีมู่ลี่ไม้ไผ่กัน ส่วนหน้าบ้านก็จะมีแสงพระอาทิตย์ช่วงโพล้เพล้สาดเข้ามาตามช่องหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ คุณหมิวเหลือบไปเห็นถ้วยชามถูกแช่เอาไว้ในอ่างล้างจานหลังบ้าน เธอจึงเงยหน้าขึ้นมาเพื่อตะโกนเรียกพี่สาวให้ลงมาล้างจาน เนื่องจากมันเป็นงานบ้านที่พี่สาวต้องรับผิดชอบ แต่ในจังหวะนั้น เธอก็เห็นคล้ายกับชายเสื้อสีขาว หายวับเข้าไปทางหลังมู่ลี่ไม้ไผ่ เหมือนกับมีใครวิ่งหลบสายตาของเธอ คุณหมิวตะโกนเรียกพี่สาวเป็นครั้งที่สองในใจก็คิดแค่ว่าพี่เราอู้งานอีกแล้วทำไมไม่ยอมออกมาช่วยการทำงานบ้านหรือว่าพี่จะแอบไปนอนอยู่ในบ้านจุดที่อยู่หลังมูลี่ คุณหมิวจึงเดินอ้อมไปด้านหน้าบ้านเพื่อเปิดหน้าต่างที่แง้มไว้ดู แต่ขณะที่คุณหมิวกำลังแอบมองพี่สาวด้วยความโมโห ที่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมาแต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กร้องไห้ดังแว่วมาจากทางไหนก็ไม่รู้แล้วทันใดนั้นเองมันก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังของเธอว่าทำอะไรอยู่นะ คุณหมิวสะดุ้งและรีบหันหลังไปมองตามสัญชาตญาณก่อนที่จะพบกับพี่สาวที่เดินมาจากทางถนนหน้าบ้านพร้อมกับถุงกับข้าวในมือแล้วบอกกับเธอว่าออกไปซื้อกับข้าวมาให้ทานหมิวไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นคุณหมิวไม่ได้ตอบอะไรพี่สาวแต่หันกลับไปมองในบ้านผ่านช่องหน้าต่างอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไปบรรยากาศภายในบ้านที่มืดสลัวชวนให้ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกก่อนที่คุณหมิวจะถามย้ำพี่สาวอีกทีว่าไปนานแล้วหรอซึ่งพี่สาวก็บอกว่าใช่ไปตั้งแต่กลับมาถึงบ้านก็นึกว่าหมิวเห็นว่าพี่ออกไปตลาด นั่นแปลว่าชายเสื้อสีขาวของใครสักคนที่อยู่ในบ้านมันไม่มีทางที่จะเป็นพี่สาวของเธอแน่ๆก่อนที่เธอจะเล่าเรื่องดังกล่าวให้พี่สาวฟังแล้วก็พากันเดินไปเปิดไฟในบ้านอย่างกล้าๆกลัวๆแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ในบ้านอย่างที่คุณหมิวเห็น คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนทั้งคู่รอจนแม่กลับมาช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงจะพากันเข้านอนและเมื่อเล่าเรื่องดังกล่าวให้แม่ฟังแม่ก็ว่าพวกเธอนั้นน่าจะตาฝาดไปเอง พอเวลาผ่านไปเรื่องราวดังกล่าวก็ค่อยๆจางหายจากความทรงจำของทุกคนจนกระทั่งที่พี่สาวของเธอกำลังขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ช่วงนั้นพี่สาวอ่านหนังสือดึกมากส่วนคุณหมิวก็หมกมุ่นอยู่กับงานอดิเรกของเขาก็คือการวาดภาพแต่แล้วจู่ๆมันก็มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังวาดภาพอยู่และเหลือบไปมองนาฬิกาอีกทีก็พบว่าเป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง กว่าๆแล้วแต่เธอยังไม่อยากเข้านอนพอรู้สึกว่าอยากจะวาดรูปนี้ให้เสร็จก่อน ขณะที่คุณหมิวกำลังจะหลดดินสอลงบนกระดาษจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แทรกขึ้นมาในความเงียบเบาๆ ทีแรกเธอก็คิดว่าคงเป็นเสียงลูกของคนที่อยู่ซอยถัดไปเพราะในซอยบ้านของเธอไม่มีบ้านไหนที่มีเด็กอยู่สักหลังคุณหมิวรู้สึกรำคาญจึงเปิดเพลงและใส่หูฟังให้พอกลบเสียงเด็กนั้นแต่คุณหมิวก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่ออยู่ๆมันมีเสียงดังตึงตังขึ้นมาคล้ายมีคนมาทุบฝาบ้านบริเวณใกล้กับจุดที่เธอนั่งโดยเสียงดังกล่าวมันดังขนาดที่ทะลุหูฟังเข้ามาได้พอดึงหูฟังออกแล้วมองไปที่ฝาบ้านทุกอย่างมันก็เงียบสนิท หันไปมองพ่อกับพี่สาวก็กำลังนอนกันอยู่ทุกคนก็หลับสนิทอ้าปากหวอไม่มีท่าทีว่าจะมีใครลุกขึ้นมาแกล้งเธอเลยสักคน ซึ่งในตอนนั้นมีคุณแม่ที่ยังคงเย็บผ้าอยู่ที่หลังบ้าน เธอจึงวิ่งไปถามกับคุณแม่ว่า เมื่อกี้แม่ได้ทำอะไรตกไหม หรือได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า แต่แม่ก็บอกกับเธอแค่ว่า เปล่านี่ แม่ก็นั่งสอยผ้าอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย คุณหมิวจึงเล่าให้แม่ฟังว่า เธอได้ยินเสียงเด็กร้อง ซึ่งคุณแม่ก็หันมาจ้องคุณหมิวแปลกๆ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ มันจึงทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เธอจึงนอนรอแม่จนแม่เลิกเย็บผ้า ถึงได้กลับไปนอนในบ้านด้วยกัน เช้าวันต่อมา คุณหมิวก็เห็นแม่นั่งยองๆ อยู่ตรงโคนต้นมะม่วงหลังบ้าน และทำท่าคล้ายกับบ่นพึมพำสักอย่างอยู่ สักพักคุณพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา และเดินเข้ามาคุยกับคุณแม่ โดยใจความที่เธอแอบได้ยินก็ประมาณว่า แม่เล่าให้พ่อฟังถึงเรื่องเมื่อคืนที่คุณหมิวได้ยินเสียงเด็กร้อง เลยมาบอกกล่าวเขาสักหน่อยว่าลูกๆกลัว ซึ่งพ่อก็บอกแม่ว่าอย่าทำให้ลูกเห็น เดี๋ยวลูกจะยิ่งพากันกลัวไปใหญ่ นอกจากนี้แม่ยังบอกพ่ออีกว่า ช่วงนี้แม่ก็ได้ยินเสียงเด็กเกือบทุกคืนเหมือนกัน คุณหมิวบอกว่าแม่ของเธอมักได้เข้าเวรบ่าย และจะกลับมาถึงบ้านในช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ หลังจากนั้นแม่ก็จะมาเย็บผ้าต่อจนถึงตีสองตีสามแล้วค่อยนอน ในช่วงเวลาเช่นนั้นก็มักจะมีเรื่องประหลาดมาให้แม่ได้ยินได้เห็นอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะเสียงเด็กร้องที่ไม่ได้มีแค่หนึ่ง แต่เป็นเสียงเด็กหลายคนมาร้องไห้ให้ได้ยินแทบทุกคืน แต่เพราะว่าแม่ทำงานในโรงพยาบาล จึงพบเห็นเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายจนชิน เธอจึงไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คุณแม่บอกกับพ่อว่า แม่ไปไล่ถามทุกคนในซอยถัดไปมาหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีบ้านไหนที่มีเด็กแรกเกิดเลย แล้วที่ได้ยิน มันก็ไม่ใช่แค่เด็กร้องไห้ บางคืนที่เผลองีบหลับ เสียงที่ได้ยินมันก็กลายเป็นเสียงเด็กหลายๆคน หัวเราะเหมือนกำลังเล่นกันอยู่รอบๆตัว ลำพังแค่แม่โดนก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าลูกมันได้ยิน ก็เกรงว่าจะพากันกลัวจนไม่ได้หลับได้นอน เดี๋ยวก็พลอยไม่สบายและเสียการเรียนกันพอดี พวกเราทำบุญบ้านกันสักหน่อยดีไหม โดยความที่ช่วงนั้น ภาระค่าใช้จ่ายที่บ้านค่อนข้างเยอะ การที่ต้องเอาเงินมาใช้จ่ายกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือความเชื่อเช่นนี้ จึงทำให้คุณพ่อคิดหนักพอสมควร จนสุดท้ายพ่อก็บอกกับแม่แค่ว่า เอาไว้ก่อนละกัน ถ้ามันแย่กว่านี้ก็ค่อยว่ากันอีกที เวลาล่วงเลยไปจนเข้าสู่ช่วงสอบปลายภาค พี่สาวคุณหมิวก็ต้องอ่านหนังสืออย่างเอาเป็นเอาตาย จนเวลาในการดำเนินชีวิตของพี่สาว ค่อนข้างผิดเพี้ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะหลังจากที่เลิกเรียน พี่ก็จะรีบกลับมาบ้านนอน แล้วค่อยตื่นมาตอนตีหนึ่งตีสอง เพื่ออาบน้ำทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือจนเช้า ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้ว ครอบครัวนี้จะนอนกันอยู่ที่ชั้นล่าง เนื่องจากว่าติดแอร์ แต่ทว่าในช่วงนั้นแอร์เสีย ทุกคนเลยย้ายขึ้นไปนอนกันที่ชั้นสอง ซึ่งมีอยู่2ห้องนอน และห้องทั้งสองจะไม่มีประตู มีแค่ผนังเบากั้นให้เป็นสัดส่วน ในตอนนั้นพี่สาวต้องการความเงียบสงบ เลยใช้ห้องชั้นสองฝั่งหน้าบ้านไว้สำหรับนอนและอ่านหนังสือ แต่พี่สาวเธอไม่ยอมอยู่ห้องนั้นคนเดียว เลยลากคุณหมิวให้ไปนอนด้วย ทั้งคู่ช่วยกันจัดห้องให้น่าอยู่ตามสไตล์ผู้หญิง แล้วก็แยกเตียงนอนกับโต๊ะเขียนหนังสือของใครของมัน ส่วนพ่อกับแม่ก็นอนอีกห้องหนึ่งไป ช่วงแรกๆก็นอนกันดีชีวิตไม่มีปัญหาอะไร แต่พอหลังๆ คุณหมิวเริ่มสังเกตเห็นพี่สาวสวดคาถาชินบัญชรอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงกลางดึกที่ตื่นมาอ่านหนังสือ แต่เธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก พอคิดว่าพี่คงสวดมนต์เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้เรื่องเรียนผ่านฉลุยแค่นั้น ในคืนหนึ่งที่คุณหมิวเข้านอนตามเวลาปกติ ส่วนพี่สาวก็ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือกลางดึกตอนตีสองเช่นเคย โดยที่ตอนนั้นคุณหมิวก็นอนหลับไม่รู้เรื่อง แต่แล้วมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา โดยเสียงดังกล่าว มันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงฝีเท้าที่วิ่งจากห้องของเธอไป คุณหมิวงัวเงียตื่นขึ้นมา ในขณะที่ทั้งห้องมีเพียงแค่แสงไฟข้างถนนส่องเข้ามา แล้วทันใดนั้น เธอก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัย ชนิดที่ทำให้ขนลุกไปทั่วทั้งตัว พอมองหาพี่สาวก็ไม่เห็นว่าพี่อยู่ในห้อง แต่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ดังออกมาจากห้องข้างๆแทน โดยเสียงดังกล่าวเป็นเสียงที่พ่อถามพี่สาวว่าเป็นอะไร แล้วพี่ก็บอกกับพ่อว่า ขอนอนด้วยได้ไหม ซึ่งคุณหมิวก็ยังไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆจะให้นอนคนเดียวอยู่แล้ว ก็เลยรีบหอบผ้าห่มไปนอนเบียดกันอยู่ในห้องพ่อกับแม่ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะนั่งรถรับส่งของทหารไปเรียน คุณหมิวก็สังเกตเห็นท่าทีที่อิดโรยของพี่สาว เธอจึงถือโอกาสถามพี่สาวถึงเรื่องเมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ปลุกเธอไปด้วย แต่พี่สาวก็บอกว่าปลุกหลายรอบแล้ว แต่คุณหมิวไม่ยอมตื่น แล้วพี่สาวก็เริ่มเล่าให้ฟังประมาณว่า เมื่อคืนพี่ไม่ได้สวดชินบัญชร พวกมันก็เลยมา ซึ่งประโยคนั้นมันก็ทำให้คุณหมิวสงสัยนะคะ ว่าอะไรมากันแน่ ก่อนที่พี่สาวจะบอกว่าเสียงเด็กร้องไห้ไง ได้ยินถึงตรงนี้ ขนแขนของเธอก็ลุกขึ้นมาเองอย่างบอกไม่ถูก แล้วพี่สาวก็บอกว่า เสียงดังกล่าวมันไม่ใช่แค่เด็กคนเดียว แต่มันเหมือนเด็กหลายคนกำลังร้องไห้ แล้วเสียงมันก็ค่อยๆย้ายมาดังใกล้ๆหู จนพี่สาวต้องกระโจนไปนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง แต่หลังจากนั้นไม่นาน จู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะหมดสติไป พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียง แต่ไม่สามารถขยับตัวได้ คือหันหัวไปมาได้เพียงอย่างเดียว พอหันไปมองทางคุณหมิว กลับเห็นว่าในตอนนั้นมีเด็กผู้ชายสวมชุดลูกเสือกำลังนอนตะแคงข้างหันหน้ามายิ้มให้กับพี่สาวคุณหมิวอยู่ พี่สาวจึงตะโกนร้องเรียกคุณเหมียวสุดเสียงด้วยความกลัว แต่ดูคล้ายกับว่าคุณหมิวจะไม่ได้ยินเสียงเรียกของพี่สาวเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งสายตาของพี่เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่าง ตรงมุมข้างโต๊ะเขียนหนังสือที่อยู่ปลายเตียง ซึ่งนั่นมันก็คือร่างของผู้หญิงปริศนา ที่ใส่ชุดคลุมท้องแขนสั้นสีขาว มีคราบเลือดเกลอะกรังตามชายกระโปรง โดยผู้หญิงคนนั้นมีผมชี้ฟูปกคลุมใบหน้าเอาไว้ ทำให้มองเห็นใบหน้าไม่ชัด แล้วในจังหวะนั้นเอง จู่ๆมันก็มีเสียงเด็กหัวเราะเยาะดังก้องเข้ามาในโสตประสาท แล้วสักพักหนึ่ง พี่สาวก็หลุดออกจากอาการผีอำ พี่จึงวิ่งหนีไปห้องของพ่อกับแม่ในทันที ก่อนที่จะขอโทษคุณหมิวที่ไม่ปลุกเธอให้ไปพร้อมกัน คุณหมิวไม่ได้ถือโทษโกรธพี่สาวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ติดใจเรื่องราวดังกล่าวก็คือ เจ้าของชายแขนเสื้อสีขาวที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ เขาจะใช่เจ้าของคนเดียวกันหรือเปล่า หลังจากเลิกเรียน พี่สาวก็ขอพ่อกับแม่ไปนอนที่บ้านเพื่อน โดยอ้างว่าไปติวหนังสือ แล้วให้คุณหมิวหอบเสื้อผ้าไปส่ง โดยพูดทิ้งท้ายกับเธอประมาณว่า สวดชินบัญชรนะหมิว คุณพระคุณเจ้าจะได้คุ้มครอง เวลาผ่านไปเกือบเดือน ในที่สุดก็จบฤดูการสอบปลายภาค ซึ่งพี่สาวก็ต้องย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านตามเดิม เพราะพ่อกับแม่ไม่อนุญาตให้ไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนแล้ว และเหมือนกับว่าพี่สาวจะเล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อและแม่ฟังไปแล้ว แต่พวกท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไร พี่สาวยังหวาดหวั่นกับเหตุการณ์ในคืนนั้น จึงหาเรื่องชวนคุณหมิวไปเที่ยวเล่น และไปค้างที่บ้านปู่กับย่าแทน โดยในช่วงปิดเทอม พวกเธอต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นอีกจนได้ โดยที่ในวันนั้น คุณพ่อเอาทหารที่เป็นช่างไฟฟ้ามาช่วยดูอาการแอร์ที่เสีย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังซ่อมไม่ได้ เพราะต้องไปหาอะไหล่มาเปลี่ยน สรุปวันนั้นแอร์ที่ชั้นล่างก็ยังใช้ไม่ได้ จึงทำให้ทุกคนยังต้องขึ้นไปนอนเบียดกันในห้องพ่อกับแม่เหมือนเดิม ในวันนั้นคล้ายกับว่าคุณพ่อจะใช้แรงเยอะไปหน่อย ทั้งซ่อมแอร์ทั้งขุดลอกสระน้ำ คุณพ่อจึงรีบอาบน้ำกินข้าวแต่หัวค่ำแล้วปลีกตัวไปนอนก่อนคนเดียว ส่วนพี่สาวกับคุณแม่ก็นั่งดูทีวีกันอยู่ที่ชั้นล่าง ส่วนคุณหมิวก็นั่งวาดรูปอยู่ตรงโต๊ะญี่ปุ่นใต้บันไดที่ใช้ขึ้นชั้นสอง ตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่ม จู่ๆทุกคนที่อยู่ชั้นล่างก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังโครมครามขึ้นก่อนที่จะเห็นพ่อวิ่งหน้าตั้งลงมาจากบันไดพร้อมกับท่าทีที่ตื่นตระหนกเหงื่อแตกจนหัวเปียกพอคุณพ่อรวบรวมสติได้ก็เดินไปที่หลังบ้านแล้วทำท่าทีว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่นานนักแม่ก็เรียกออกไปคุณหมิวกับพี่จึงพากันไปแอบฟังว่าท่านคุยอะไรกัน คุณพ่อบอกให้แม่ไปเอาธูปมาให้หน่อยพ่อโดนผีอำแล้วก็เล่าให้แม่ฟังประมาณว่าหลังจากที่พ่อหลับไปด้วยความอ่อนเพลียก็มีเสียงเด็กทารกร้องไห้ลอยตัวขึ้นมาจากทางหน้าต่างตรงหัวเตียงตอนแรกก็มีเพียงคนเดียวแล้วไม่นานเสียงร้องไห้นั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นเหมือนมีเด็ก 5-6 คนร้องไห้ขึ้นมาพร้อมๆกันโดยที่คุณพ่อก็ไม่คิดว่าเรื่องเล่าจากคนในบ้านจะเป็นจริงแต่ที่สุดแล้วก็ได้มาเจอกับตัว ในตอนนั้นคุณพ่อรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วดันตัวเองให้ลุกขึ้นมาจากเตียงแต่ก็พบว่ามีเพียงเปลือกตาเท่านั้นที่เปิดออกก่อนที่เสียงเด็กร้องไห้จะกลายเป็นเสียงหัวเราะแบบสะใจ คุณพ่อจึงตะโกนออกมาว่าออกไปอย่าเข้ามาแต่กลับพบว่าทำยังไงพ่อก็เปล่งเสียงออกมาไม่ได้แล้ววิญญาณเด็กพวกนั้นก็เริ่มปรากฏกายออกมาเป็นร่างทารกน้อยตัวผอมแห้งดำทะมึนอยู่ตรงมุมห้องกว่า10 คนก่อนที่ร่างเด็กพวกนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาพ่อที่กำลังนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียงและไม่อาจขยับตัวได้ บางคนคลานไต่มาตามขาแล้วก็เกาะอยู่ตรงนั้นบางพวกก็มาลุมจับแขนเอาไว้ไม่ให้ขยับได้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคลานขึ้นมานั่งทับตรงหัวของพ่อเอาไว้ส่วนพวกที่เหลือก็รุมกระหน่ำใช้มือน้อยๆหยิกไปตามเนื้อตัว จนกระทั่งดิ้นหลุดออกมาจากภวังค์เนื่องจากพ่อก็นึกถึงพระเกจิที่ตนนับถือแล้วก็รีบวิ่งลงมาจากบนบ้านอย่างที่ทุกคนเห็น หลังจากที่แม่นำธูปมาให้พ่อแล้วพ่อก็จุดธูปและพูดพึมพำอยู่หน้าต้นมะม่วงต้นใหญ่ข้างหลังบ้านโดยมีแม่ยืนอยู่ข้างๆในตอนนั้นดูเหมือนแม่กำลังชั่งใจกับสิ่งที่พ่อเล่าให้ฟังก่อนที่คุณแม่จะเอ่ยขึ้นมาว่าคนที่ซอยนู้นบอกฉันมาว่าภรรยาเจ้าของบ้านคนเก่าเขารับทำแท้งซึ่งเราขอใช้นามสมมุติของภรรยาเจ้าของบ้านคนเก่าว่าพี่เจี๊ยบแล้วกันนะคะ คุณพ่อมองหน้าคุณแม่ด้วยสีหน้าประหลาดใจแล้วคุณแม่ก็ย้ำอีกว่าเพื่อนร่วมงานที่โรงพยาบาลก็แอบมากระซิบบอกฉันเหมือนกันว่าพี่เจี๊ยบทำจริงๆคุณพ่อนิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆได้ว่ามีหญิงสาวมากหน้าหลายตามาถามหาพี่เจี๊ยบพ่อกับแม่จึงพูดคุยกันเรื่องจะทำบุญบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อและแม่ออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อไปติดต่อเรื่องนิมนต์พระมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่และตอนสายๆพ่อก็กลับมาพาทุกคนช่วยกันทำความสะอาดบ้านแต่ในขณะที่กำลังฟันต้นกล้วยบริเวณหลังบ้านอยู่พ่อก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อไปพบบางสิ่งบางอย่างที่ฝังอยู่ในดินโดยสิ่งที่ว่ามันก็คือเศษผ้าสีขาวที่โผล่พ้นดินขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อพ่อเอาจอบเขี่ยแล้วดึงขึ้นมาก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เศษผ้าแต่มันมีก้อนเนื้อแห้งๆขนาดเล็กถูกห่ออยู่ในนั้น ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเดาได้ว่าภรรยาเจ้าของบ้านคนเก่าเธอคงเอาศพเด็กมาฝังไว้ข้างบ้านโดยไม่มีการทำพิธีใดๆในตอนนั้นคล้ายกับว่าคุณพ่อไม่ได้รู้สึกกลัวอีกแล้วแต่กลับสงสารพวกเขาเสียมากกว่าคุณหมิวเห็นพ่อยืนน้ำตาซึมอยู่พักใหญ่หลังจากนั้นก็ไปเกณฑ์พลทหารมาช่วยกันถางข้างบ้านโดยเฉพาะบริเวณต้นกล้วยเจออะไรก็เผาไปพร้อมกับกองใบไม้และยืนพนมมืออุทิศส่วนกุศลให้เด็กน้อยเหล่านั้น หลังจากนั้นไม่กี่วันที่บ้านคุณหมิวก็นิมนต์พระมา9 รูปเพื่อทำพิธีสงฆ์พวกคุณหมิวช่วยกันเตรียมอาหารและชุดสังฆทานและเป็นเรื่องที่แปลกทั้งที่วุ่นวายกันตั้งแต่เช้าแต่พวกเธอกลับรู้สึกสดชื่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในวันนั้นมีเพื่อนบ้านมาช่วยกันคนละไม้คนละมือบรรยากาศในงานดูดีไปหมดทุกอย่างโดยคุณหมิวคิดว่าทุกคนในบ้านต่างก็ยินดีที่จะยกบุญทั้งหมดให้กับดวงวิญญาณของเด็กเหล่านั้นอย่างเต็มใจและคิดว่าคนที่มาร่วมงานบางคนก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนเก่า และหลังจากที่ทางช่องเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวทางเราคิดว่าดวงวิญญาณเด็กๆเหล่านั้นอาจต้องการให้คนในครอบครัวช่วยเหลือพวกเขาเช่นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือทำพิธีทางศาสนาเพื่อให้วิญญาณของพวกเขาได้พบกับความสงบและไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราหยิบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดไปประการใดพวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วหรือถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวที่น่าสนใจและอยากให้เรานำมาถ่ายทอดในโอกาสต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ